Pappa!
Jordgubbe จัสมิน
Pappa!
Jordgubbe
Titta! Pappa!
ฝรั่งน้อยกับสวนสตรอเบอรี่อ้อยเนาะของเธอ
Plocka den.
Kan plocka จัสมิน มันเลิศแล้วมันสีแดงแล้วเก็บได้
Som är helt röda.
ฝรั่งน้อยกับสวนสตรอเบอรี่น้อยของเธอ
Den kan du plocka. Lyft upp här då.
Du kan plocka.
Nej, försiktigt. Inte du också, Jolin.
<laughs> อยากเฮ็ดน้ำ เก็บที่มันเป็นสีแดงนะลูก คุณนะคุณนะตัวน้อยๆ
โอ้ย
ตัวน้อยๆก็อยากเก็บน้ำเอื่อยเฮ้ย เก็บอีกสิคะ
Mamma!
ว้าว อุ้ย Plocka det.
Där nere.
โอ้ mamma plocka också. โอ้ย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 
Och där.
เยอะแยะเลย
Nan punna.
พุ่นนะพุ่นนะเอามือมา Plocka อุ้ยเอามาเอามือมาเดี๋ยวแม่เก็บให้หนูเอาหนูถือไว้
Vad vill mamma göra?
บลา
Hello!
ฮัล <laughs> Jordgubbe โอ้ดีใจดีใจ
Pappa.
Pappa jordgubbe อ๋อ <laughs> ทำตากินอีกแล้วเต้โอ้ยเลียซื่อๆมาหลู่รสชาติดอกหนู กัดได้ไหมล่ะ ทุกกะ
ไม่ดู
อ่ะลูกอ่ะ โอ้โห นี่ต้องกินเหมือนพี่นี่จูลีน ของแท้แซ่บแซ่บบ่มันคือลูกอะไรคะ
ลูกสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ หรือว่าภาษาสวีเดนเรียก Jordgubbe โอ้ยโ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 ยจับดีๆนะจู
Mamma, var den slingan någonstans?
ทิ้งเลยค่ะ ทิ้งไหนก็ทิ้งเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกใหญ่หมดแล้วเหลือแต่ลูกไม่ใหญ่
Åtta.
นับอีหยังลูกแม่ชิมด้วยแหละ
Da, da, da. Da, da, da.
ไอคนตัวเล็กนี่ คนนั้น เก็บซื่อๆบ่กินได้เพิ่น
แต่นะ เธอ
ถือเหรอลูก เดี๋ยวแม่เก็บก่อนนะ บางอันมันโดนพื้นมันต้องเอาไปล้างก่อนนะลูก
เธอ
ถือ จับดีๆนะน้องจูอ่ะ ถือ เอาไปให้ป๊าป๊าล้างก่อนไปลูกไป
แม่ดู
<laughs> อะไร มือเปื้อนเลย ทอดทิ้งป๊าป๊าไป เอาไปให้ป๊าป๊าล้างให้ค่ะไป โอเค มาไม่ให้มาม่าพลอกก่อน เอาแม่ทำให้ อันดับแรกวิ่งมาหาสวนสตรอเบอรี่ของเธอก่อนเลย เอาไปล้างค่ะ แล้วก็มากินกันนะคะ
มาดู
วิวสวยมาก
แม่ดู
วิวสวยมากค่ะ
ลาซา
ฟีนวัตตัน ไปตกปลาไหมคะ ไป go fiska เดี๋ยว สนุกสนาน เออ <laughs> หน่อยๆคือเด้งดีแท้ ไม่ได้กวาดเลยเล่นก่อนเลย เดี๋ยวแม่กวาดให้ก่อนลูก โอเคไหม อุ้ย เล่นอันนั้นแล้วก็เปลี่ยนมาอันนี้อยู่นั่นโอ้ยเด็กน้อย
Pappa, det är mitt tårna.
Håll i dig bara så du inte ramlar.
Nej, jag skojar. Mamma,
จ้า
Liga!
โอ้ย ความสุขของเด็กน้อยณบ้านสวนของเธอ
Mamma.
จ้า พี่เลี้ยง <laughs> พี่เลี้ยง สามารถเป็นพ่อเป็นเพื่อนเป็นทุกอย่าง Det är pappa och kompis och allting <laughs> ความสุขของเด็กน้อย ความสุขของกะทิ ฤดูร้อนมาสั่น Det den här sommartid <laughs>
Pappa, jag vill gå ner.
ฤดูร้อนค่ะ ฤดูร้อน จะต้องใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวถุงเท้าโอ้ บรรยากาศ